สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ข่าวในวงการบันเทิงก็โอ้โหมาแรงจริงๆ มาแรงมากๆเลยนะครับผมตั้งแต่คุณเบียร์เดอะวอยซ์มาถึงคุณ เมรีลูกคุณปู่พงศิษฐ์ นะครับผม โอ้โห ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับแต่ละคนทำให้การข่าวการเมืองนั้น เงียบสงบซบเซาไปเลยจริงๆก็ดีนะครับดีกับรัฐบาลนะ ดีกับนายกเศรษฐาทวีสินนะคนก็ไม่ค่อยได้พูดถึงมากเท่าไหร่ แม้ว่า กฤษฎีกาจะส่งการตีความมาแล้วเรื่อง ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทอ่ะก็ไม่ได้หือไม่ได้อือ ไม่ได้บอกว่าจะถูกหรือผิด ก็ส่งมาแต่แทนที่คุณเศรษฐาจะฟันธงก็ยังขอไปศึกษาก่อนไปชุมก่อนเราก็มีความหวังลมๆแล้งๆอ่ะว่าเราคงจะได้กัน 10,000 บาท ก็ถือว่า มันไม่มากสำหรับคนบางคนแต่มันโคตรเยอะเลยสำหรับคนหลายคนนะครับ งานนี้คุณหนุ่มกรรชัยนะครับซึ่งเป็นพิธีกรเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ออกมาโพสต์ ว่าระยำใจจริงๆหลอกยืมมือคนที่กำลังอ่อนแอ ทางด้านอารมณ์ และความคิด ให้หลงเชื่อในเรื่องที่ไม่จริงเพื่อมาดิสเครดิตคู่กรณี ของตัวเอง มึงมันไอ้คนไร้ค่า สวะสังคม หน้าตัวเมียชิบหาย โอ้โหคำนี้แรงมากนะครับ มึงมันไอ้คนไร้ค่า สวะสังคม หน้าตัวเมีย ชิบหาย แสดงว่าคุณหนุ่มกรรชัยก็คงจะอัดอั้นตันใจ มากๆเลยที่โพสต์ออกมา แบบนี้ ทำให้เสียทรงไปพอสมควร ไม่ได้พอสมควรนะครับเสียทรงเยอะเลย เพราะว่าบางทีเราเป็นคนระดับประเทศเนี่ยเนาะ มันก็ต้องนิ่งๆมากกว่านี้ เข้าใจปะ เราไปพูด ถึงคนคนหนึ่งแล้วก็ไม่เอ่ยชื่อเขาอะ ผมมารู้ว่าคุณหนุ่มกรรชัยพูดถึงใครแต่คนทั้งประเทศเขาไม่รู้ หรือจะเป็นการสื่อสารโดยตรงกับคู่กรณีอันนั้นก็เป็นไปได้ก็ต่างคนก็ต่างไม่กลัวกันต่างคนก็ต่าง ก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมานะครับมันก็ทำให้ จิตตกกันซะเปล่าๆนะ จริงๆ ผมติดตามนะติดตามคุณหนุ่มกรรชัยมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยตอนที่ท่าน เป็นพิธีกรใหม่ๆนะรายการโหนกระแส โอ้โหตอนนั้นท่านแบบ พอมาเป็นปุ๊บผมก็เอาใจช่วยนะว่าไอ้จะรอดไหมวะคือดารามาเป็นพิธีกรอะคำศัพท์คำแสงอะไรของท่านก็ยังแบบยังไม่ใช่เนื้อออกปะแล้วก็ยังประมาอยู่อะ เราดูว่าจะไปรอดไหมวะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นพิธีกรรายการบันเทิงไงอันนี้พอได้อะแต่พอมาเป็นพิธีกรรายการทั่วไป ก็เอาใจช่วยอยู่แล้วก็บอกว่าทำได้ดีพัฒนาปุ๊บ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 มาแล้วก็เอาเรื่องแต่ละเรื่องอะ ที่เป็นกระแสคือเรื่องไม่มีอะไรเลย จริงๆมันยากมากนะการทำรายการโหนกระแสเนี่ยและต้องออกอากาศทุกวันไง ไม่ใช่สัปดาห์ละวันนะออกอากาศทุกวัน แล้วมันจะ คุยเรื่องอะไรวะ นึกออกปะอย่างผมเนี่ย ผมทำคลิปเนี่ย วันละ4คลิป3คลิป อย่างน้อย3คลิป อย่างมาก4คลิปตอนนี้นะ ก็ต้องหาข่าวทุกวันเช่นกัน แต่ข่าวมันก็โดนบ้างไม่โดนบ้างแต่สำหรับโหนกระแสนี่ข่าวทุกวัน ต้องโดนทุกวัน แล้วมันไม่ได้มาพูดแบบผมอย่างนี้ต้องเชิญผู้ร่วมรายการมา เข้าใจป่ะมันยากการเชิญ เวลาข่าวมันเป็นกระแสปุ๊บต้องเชิญมาเลยรุ่งขึ้น อย่างเงี้ยโอ้โหหรือเชิญมาวันนั้นเลยอ่ะมันยากมากอ่ะบางคนเขาก็อยู่ต่างจังหวัดไง แต่คุณกรรชัยก็ทำได้ดีพัฒนาปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือตอนนี้เป็นเบอร์ต้นๆ ของประเทศไทยอ่ะเบอร์ต้นๆก็จะมีคุณสรยุทธสุทัศนจินดาแล้วก็มีคุณกรรชัยเนี่ยนอกนั้นก็เบอร์รองๆลงไปเพราะว่าแต่เราจะไปเติร์เบอร์รองไม่ได้หรอกทุกคนเขาก็ดังอ่ะแต่ก็อยู่ในแนวเขาแต่รายการแบบนี้ คุณกรรชัยเขาเป็นเบอร์ต้น แต่มันก็ต้นกันหมดอ่ะไม่ว่าจะเป็นคุณกนกคุณธีระ คุณเปิ้ม หรือคุณพุทธอภิวรรณ หรือคุณภาคภูมิอะไรก็เป็นเบอร์ต้นๆหมดแหละแต่คือ ผลกระแสแบบคนติดตามเยอะไงแล้วเขาก็เข้าใจเอาเรื่องที่เป็นประเด็นไง ใช่ปะรายการอื่นๆมันก็ต้องเรื่องการเมืองอย่างเดียวเรื่องบันเทิงอย่างเดียวอันนี้เขามาผสมผสานกันเรื่องพื้นๆบ้านๆเนี่ยครับ แล้วก็มีทีมงานคนเกิดจากรายการของคุณกรรชัย เยอะแยะมากมายเหมือนกับคุณกรรชัยเป็นโปรดิวเซอร์ทำให้คนดังนะ เอาจังนะมีส่วนนะ ไม่ว่าจะเป็นหมอปลา ไม่ว่าจะเป็นทนายตั้ม ไม่ว่าจะเป็น ทนายทั้งหลาย หรือผู้ร่วมรายการทั้งหลาย ก็โด่งดัง เพราะคุณกรรชัยนี่แหละครับ เป็นคนเสริมไง แต่บางคนก็โด่งดังนะบางคนก็ดับก็มีนะครับผม เอามีเขาก็จะมีทีมเวิร์กของเขาก็มีเข้ามาออกไปเข้ามาออกไป บางคนก็ออกไปแล้วก็ไปด่าคุณกรรชัย <laughs> ก็มี เยอะแยะมันเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่พอมาระยะหลังนี่ คุณกรรชัยจะมีอิทธิพลในการนำเสนอข่าวมาก แต่ระยะหลังอ่ะก็มักจะที่ผมไม่ถูกใจนะ ผมวิพากษ์วิจารณ์นะผมไม่ได้ไปสอนนะที่ไม่ถูกใจก็คือว่า ในฐานะผมเป็นอาจารย์สอนเรื่องนี้นะ เอาเรื่องนี้แล้วกันไม่ต้องเรื่องไหนหรอกผมเป็นอาจารย์แล้วกันอะสอนเรื่องนี้แล้วกันอะ คือการที่เราเป็นผู้ดำเนินรายการเนี่ย เราต้องเอาสองฝ่ายมาให้มันสมดุลกัน เข้าใจป่ะ ถ้าฝ่ายที่เห็นด้วยสองคนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยสองคน อ่ะนึกออกป่ะ กรณี เอาคดีดังๆคดีลุงพลเนี่ยเราต้องเอาฝ่ายที่ ไม่ คิดว่าลุงพลผิดมาสองคน แล้วฝ่ายที่คิดว่าลุงพลถูกมาสองคน นึกออกปะ ก็ ฝ่ายที่คิดว่าลุงพลถูกมีนะ มีด็อกเตอร์อะไรคนหนึ่งเนี่ย แล้วก็ มีตำรวจ พันตำรวจเอกวิสรุตคนนี้เขาก็ดัง เนี่ยต้องเอามาสองคนแต่มันยากอ่ะที่จะเอามาพร้อมกันเนี่ย เพราะมันคนนั้นก็ติดคนนี้ก็ติดนึกออกปะแต่ถ้าเอามาสองคนอย่างเงี้ย แล้วเราเป็นกลางอ่ะเราอย่าไปเข้าข้างลุงพลหรือ จะไป โจมตีลุงพลเราเป็นผู้ดำเนินเราต้องเป็นกลางเข้าใจปะมันก็จะสวยเหมือนกรณีกับคุณเบียร์เนี่ย คุณเบียร์เดอะวอยเนี่ยเราก็เอาคนที่ เห็นว่าคุณเบียร์ ทำไม่ถูก คือเข้าข้าง ไม่เข้าข้างคุณเบียร์มาสองคนแล้วคนที่เข้าข้างคุณเบียร์มาสองคน มันอาจจะหายากหน่อยแต่ก็ต้องหาให้ได้แล้วคุณเบียร์มาเอง เข้าใจป่ะ ไอ้โทรไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้อารมณ์ถ้ามาเองเนี่ยปุ๊บ ก็มาคุยกัน ไอ้สิ่งที่คนที่บอกเห็นคุณเบียร์ทำไม่ถูกก็ปุ๊บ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 ไอ้คนที่เห็นคุณเบียร์โอเคทำไม่ถูกจริงแต่เขาก็มีเหตุผลของเขา เอาทำไมไม่ไปโทษผู้ชาย นึกออกป่ะ ผู้ชายมาจูบเขาอะไรทำนองเนี่ย แล้วพิธีกรเราก็อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยมันก็จะดูดีจะสวยงามนะครับผมแต่ถ้าสี่คน มีความเห็นเหมือนกันหมดมันก็ดูแล้วมันก็เหมือนกับว่า ไม่รู้นะผมว่ามันไม่ใช่วิสัย ของพิธีกรน่ะ เข้าใจป่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะไม่มีได้บังอาจไปสั่งไปสอนหรอก นะผมก็มีประสบการณ์แล้วผมคงจะไม่ไปสั่งไปสอนกันที่ผมวิพากษ์วิจารณ์ไง ที่วิพากษ์วิจารณ์ก็อยากจะเห็นรายการ ของคุณกรรชัยเนี่ย ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็แบบ มีคนแซ่ซ้อนสรรเสริญ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทำนองนี้นะผมติเพื่อก่อนะผมไม่ได้ติเพื่อทำลายนะ และคนอย่างผมนะอายุ62ย่าง63แล้วนะทำเหี้ยมาทั้งชีวิตนะ มีปีหลังๆเนี่ยมาทำความดีไถ่บาปผมมาเล่นเรื่องคนพิการมาเล่นเรื่องผู้ยากไร้มาเล่นเรื่องหมาจรจัด เข้าใจป่ะมาเล่นเพื่อจะไถ่บาปความเลวระยำความเหี้ยของผม ที่ทำมาในอดีตทั้งชีวิตค่อนชีวิต แล้วผมก็ไม่บังอาจที่จะไปสั่งสอนใคร จริงๆนอกจากลูกศิษย์ลูกหาที่ มันจะ อยากให้ผมสอนผมถึงจะสอน นะตอนนี้ผมก็คิดไว้ในใจแล้วต่อไปนี้กูจะไม่สอนใครออกอากาศ โดยเด็ดขาด มันไม่ได้เป็นผลดีต่อตัวกูเองหรอก <laughs> ผม อ้าว ก็ตามเนี่ยนะ อ่ะ ก็มาดู เอาลองมาฟังอีกทีดิการที่คุณกรรชัยเขาไม่เก็บอาการไง ก็ไม่เป็นไรหรอกอันนี้มันก็เรื่องของเขานะผมก็ไปเสือกไงไม่เก็บอาการแล้วโพสต์รุนแรงมากอ่ะ รุนแรงจริงๆอ่ะ ถึงขั้นแบบ ระยำอย่างเงี้ย โอ้โหมันก็แบบว่า มันก็ แบบว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลดีนะ กับคุณกรรชัยแต่โอเคคนอาจจะสะใจก็ได้ สะใจก็ตอบโต้กันมั่งแม่งรำคาญ จริงๆก็ทำนองนี้ ก็ผมก็มีคำคมคารมลับของผมนะ ที่ผมใช้มาโดยตลอด คือผมเขียนหนังสือด้วยไงปรัชญาของกิจคือ เวลาเราที่จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ย แล้วมันมีหมาเห่าเราอะ <coughs> หลายคนก็จะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปเสียเวลาหยิบก้อนหินไปเฟี้ยงหมา อย่าไปสนใจ อย่าไปฟังเสียงหมาเห่าให้ เดินไปเพราะมันจะทำให้เราถึงจุดหมาย ปลายทางช้าลง นะแต่สำหรับผมไม่ใช่อย่างนั้น อย่าไปสนใจไอ้เสียงหมาเห่าระหว่างทาง แต่ถ้ามันเห่าไม่หยุด ก็ตีนถีบปากมันไปสักทีหนึ่ง เราก็จะถึงจุดหมายปลายทาง เร็วขึ้น เพราะไม่ต้องรำคาญเสียงหมาเห่านะครับนี่คือปรัชญาของกิจนะครับผมคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมจะถูกใจใครหรือไม่ถูกใจใคร ก็ช่วยไม่ได้นะครับเพราะผม ก็ยังไม่ได้สำเร็จโสดาบันที่จะไปพูดอะไรให้ดีเหมือนพระพุทธเจ้าได้ ก็ตามแง่มุมตามประสบการณ์ของผมแต่ทุกคนที่มาฟังผม ถือว่ามีพระคุณกับผมทั้งสิ้นไม่ว่าจะเกลียดผมหรือจะรักผม เพราะว่า ถ้าไม่มีคนฟังผมก็ไม่รู้จะไปพูดให้หมาที่ไหนฟัง นะครับผมก็ดูด่าว่ากล่าวคอมเมนต์กันมาได้เลยนะจะด้วยเหตุผลหรือไม่มีเหตุผล น้อมรับเสมอ นะมายังไงก็ตามมาซื้อหนังสือผมคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละ290 บาท เป็นเรื่องที่รวบรวมสายมูเตลูไว้ทั้งหมด ควรจะมีทุกคนไม่สายมูก็ควรจะอ่าน เพื่อจะได้มีความรู้ อย่างงมงาย ในการที่ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับผม ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิจทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน พระนางพญาสยามนะครับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาซึ่งเป็นอาจารย์ผมเป็นเจ้าสำนักศรีบุรพาอยู่ที่ระยองกับผมร่วมกันสร้างปลุกเสก3วาระครับวาระแรกที่วัดราชบูรณะวาระ2ที่วัดนางพญาวาระ3ที่วัดราชมณฑล เมื่อวานนี้ผมไปปิดทองฝังลูกนิมิตมา ไปต้อนรับหม่อมราชวงศ์บวรฉัตรฉัตรชัยท่านเป็นคนที่น่ารักมากๆไม่ถือตัวเป็นกันเองมากๆพอผมเห็นคนที่เป็นผู้ใหญ่คนที่ใหญ่โต แล้วเขามีลักษณะอย่างนี้ มันได้ใจผมไปเต็มๆเลยส่วนคนที่ใหญ่โตแล้วก็เบ่ง กลางด้อยค่าคนอื่น มันเป็นการด้อยค่า ตัวเองผมจะบอกให้ นะครับผม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดู โฆษณาท้ายคลิป เป็น ของที่ผมขายเป็นของบ้านๆอุดหนุนชุมชนด้วยและหนุนช่องกริชโพสต์ชาแนล ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามคลิปนี้ ด้วยดีขอให้ มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของ เราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้